เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
เรามาไลฟ์สดนะครับแล้วพอดีนะนายแพทย์
อ่ะ มรุต
มารุตนะครับ
นะครับจิระเศรษฐศิรินะครับท่านเป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับท่านมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มของเดี๋ยวผมจะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนายแพทย์มรุตนะฮะจิริเศรษฐศิรินะครับอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับเขาแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มเสริมภูมิคุ้มกันนะครับภาพขึ้นได้เลย
ครับ
นะครับกลุ่มตัวนี้นะครับกลุ่มที่เสริมภูมิคุ้มกันตรงนี้จะมีอะไรบ้างมีพลูคาวนะครับหรือผักคาวตองนะครับ แล้วก็เบต้าคูแคนและก็ตรีผลาซึ่งในกลุ่มตรงนี้กลุ่มที่1เนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาเจาะเฉพาะตรีผลาเลยเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็มันเป็นที่ลองแล้วก็ มีการตรวจสอบและวิจัยแล้วว่ามีผลเกี่ยวกับการส่งเสริมของภูมิต้านทานยังไงบ้าง
ที่วันนี้อยากจะคุยเอาคำว่าตรีผลาเนี่ยตรีผลามายกขึ้นมาคุยเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าเชื้อไวรัสเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มียาเนี่ยที่แบบว่าไปฆ่ามันตาย
ครับ ครับ
ตัวที่จะฆ่ามันได้เนี่ยคือภูมิคุ้มกันของเราเองครับ
เดี๋ยวอยากให้พี่รุตพูดช้าๆชัดๆและเน้นๆกับที่กล้องเลยฮะ
ครับเขาบอกว่าเชื้อไวรัสเนี่ย
ครับ
มันไม่มียาฆ่ามันนะครับไอ้สิ่งที่จะฆ่ามันได้เนี่ยคือภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยไปฆ่ามันนะครับไอ้ที่ยาที่จะออกมาไม่ว่ายาต้านไวรัสเนี่ยหรือยากำจัดไวรัสเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ไปทำอะไรเลยฮะมันไปยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยไปฆ่าไวรัสครับเพราะฉะนั้น
อืม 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 ครับ อืม
เรามีอย่างเดียวฮะเราต้องบูตภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นมาพอดีนะ
อืม ครับ
อธิบดี กรมการ แพทย์แผนไทยเนี่ยท่านออกมาให้ความรู้เรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับกลุ่มอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมอยากเอาเรื่องคำว่าตรีผลามาคุยให้ฟังนะครับส่วนอยากจะดูของเก่ารายละเอียดตามที่ผมพูดไปแล้วให้ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับวันนี้ขอคุยเรื่องตรีผลาโดยตรงเลยนะครับ
ครับ ไปย้อนดู ครับผม แต่ก่อนที่จะเพิ่มจะคุยเข้าถึงเนื้อหาผมว่าหลายๆคนลืมอะไรกันหรือเปล่าครับลืมไลค์ลืมแชร์และกดติดตามกันหรือเปล่าทั้งช่อง YouTube และช่อง Facebook ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตให้ทุกคนช่วยกันนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและมันเป็นข้อมูลนะครับที่ เราจะมาช่วยกันแก่สังคมด้วยนะครับ
ภาพต่อไปเลยครับ
นะครับช่วยกันได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเข้าถึงเนื้อหาของพี่รุตได้เลยครับวันนี้
ครับ วันนี้ตรีผลาเนี่ยนะครับผมอยากจะใช้คำว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าท่านเป็นมา ทรงภูมิปัญญาทรงมองเห็นอนาคตล่วงหน้า
อืม
ทรงพหูสูตรทรงทุกอย่างเลย
อืม
อย่างวิธีการ IF
ครับ
คือการ fasting
ครับ
intermittent fasting
ครับ
นะครับให้พระฉันอาหารเนี่ย หนึ่งมื้อหรือสองมื้อหลังเที่ยงถึง
ครับ
รุ่งอรุณห้ามฉันเนี่ย ตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์ออกมาให้ความรู้เรื่องนี้เยอะมากว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว
ครับ อืม
และสามารถทำให้เรามีภูมิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ส่วน ตัวยาเนี่ยตัวยาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้พระที่อาพาธเนี่ยสามารถฉันได้ตลอดเวลาเนี่ยก็คือจัตุพราธิกะที่จัตุพราธิกะเนี่ยสมอเทศเนี่ยเขาจะหายาก
ครับผม ครับ
ในประเทศไทยก็เลยตัด สมอเทศออกไปเหลือแต่ว่าตรีผลา
ครับ
เนี่ยประกอบด้วยตัวยา3ตัวด้วยกันนะครับเป็นพิกัดยาแผนโบราณที่มีประวัติการใช้มายาวนานมาก
ครับ
และเป็นที่รู้จักกันมากอยู่ตำรับหนึ่งเลยอยู่ในตำราของอายุรเวทนะครับไม่เฉพาะคนไทยนะครับหรือคนอินเดียนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันดังไปทั่วโลกนะครับจนมีคำกล่าวขวัญกันนะครับว่าในหมู่ของคนที่เป็นชาวตะวันตกชาวฝรั่งนะครับเขาบอกว่าเจ็บป่วยคราใดเนี่ยไม่รู้จะใช้ยาอะไรให้ใช้ตรีผลา
ครับ นึกอะไรไม่ออกนึกตีผลาไว้ก่อนเลยตีผลาไว้ก่อนเลย
ตรีผลา จนกระทั่งมีภาษาอังกฤษนะบอกว่า when is doubt นะฮะ use ตรีผลา
อืม
ชัดเจนเลยนะครับว่าดังไปทั่วโลกนะครับ
ครับ อืม
และตรีผลาเนี่ยมาประกอบด้วยอะไรครับตรีผลาเนี่ยประกอบไปด้วยตัวยา3ตัวด้วยกันนะครับ
ครับ
ตัวยา3ตัวด้วยกันเนี่ยมีอะไรบ้างครับมีสมอพิเภก
ครับ
นะครับสมอพิเภกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาระบายเป็นยาระบาย
อ่ะเดี๋ยวมีภาพขึ้นด้วยนะครับ
เป็นยาระบายแล้วก็เป็นตัวบำรุงธาตุ
ครับ
เป็นตัวแก้เสมหะนะครับแล้วก็แก้อาการที่มีเสมหะจุกคอนี่ก็ช่วยได้
ครับ อืม
แล้วก็มีมะขามป้อม
ครับ
มะขามป้อมเนี่ยเป็นอาหารเป็นก็เรียกว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า ทางฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอินเดียกูสเบอรี่นะครับหรือตามภาษาของทางอินเดียเนี่ยก็เรียกว่า
อืม
อเมริกานี่แปลตรงตัวไปว่าพยาบาล
อืม
แปลว่ามะขามป้อมเนี่ยเป็นผลไม้พยาบาลนะครับมันมีวิตามินซีสูงและมันต้านอนุมูลอิสระเขาบอกว่าไอ้ตัวมะขามป้อมเนี่ยนะมะขามป้อมคั้น1แก้วเนี่ยมากกว่าน้ำส้มคั้นเนี่ย20แก้วครับ
อืม ครับ 1 ต่อ 20
1 ต่อ 20นะครับและมีวิตามินซีมากกว่าแอปเปิลเนี่ยนะฮะ
อืม
เห็นมะขามป้อมไหมฮะลูกเล็กๆเนี่ย
อ่ะครับผม
มี วิตามินซีมากกว่าแอปเปิล 160 เท่าครับ
ตายแล้วเลยไปกินแอปเปิลทำไม
และมันมีข้อพิเศษตรงที่ว่าที่ผมชอบมะขามป้อมตรงที่ว่า
ครับ
มันเป็นวิตามินซีเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง
ครับ
ที่วิตามินซีโดยปกติแล้วเนี่ยมันโดนแสงโดนอากาศโดนความร้อนทำลายใช่ไหมครับแต่วิตามินซีที่อยู่ใน
ถูก ใช่ครับห้ามโดน
ตัวมะขามป้อมตัวนี้เนื่องจากตัวมันมีเขาเรียกว่ามีแทนนินนะครับมีสารตัวนึงเขาเรียกโพลีฟีนอลแทนนินมันจะมีรสฝาดฝาดขมๆไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปเขาเรียกว่าป้องกันการออกซิไดซ์ของวิตามินซีมันทำให้วิตามินซีเนี่ยไม่ว่า
ครับ ครับ อืม
ของมะขามป้อมไม่ได้ว่าอยู่ในรูปของเขาเรียกว่าแช่อิ่ม
ครับ
หรือไปเชื่อมมันก็ยังคงมีวิตามินซีหรือไปหมักก็ยังคงมีวิตามินซีเหลืออยู่ถ้าเป็นผลไม้ชนิดอื่นไม่เหลือแล้วครับ
คือพี่จะบอกว่าถ้าเทียบวิตามินซีกับผลไม้ชนิดอื่นเช่นฝรั่งหรือแอปเปิลหรืออะไรต่างๆในผลไม้เนี่ยการสูญเสียของมะขามป้อมเนี่ยมันสูญเสียได้น้อยกว่าผลไม้ชนิดอื่น
ครับ ใช่ครับเขา
บนโลกใบนี้
ใช่ครับเขาเรียกว่ามันมีตัวแทนนิน
อืม
กับตัวโพลีฟีนอลนะครับไปป้องกันไม่ให้วิตามินซีมันสูญเสียเขาเรียกมันว่าอนุพันธ์วิตามินซีนะครับ
อื ม โอ้สุดยอด
แล้ว ยังไม่พอฮะไอ้ตระกูลของไอ้มะขามป้อมตัวเนี้ยที่ผมเน้นมาเพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกับลูกใต้ใบ
ครับ ครับผม
ลูกใต้ใบเนี่ยมันเป็นผลไม้ชนิดเดียวลูกใต้ใบเป็นสมุนไพรตัวเดียวในโลกนะครับเป็นตัวที่รักษาตับที่ดีที่สุดในโลกตัวหนึ่งตับมันเป็นตัวกำจัดสารพิษเป็นตัวสร้างเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ครับ
มะขามป้อมสมบูรณ์แบบมากเลยเป็นตระกูลเดียวกับลูกใต้ใบและมีวิตามินซีและยังไม่พอนะฮะต่างประเทศเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันเรา
อืม
และสามารถ ตัวมันน่ะตัวมะขามป้อมเนี่ย
ครับ
มันสามารถไปกำจัดไอ้ตัว DNA นะฮะของไวรัสจนหมดสิ้นได้
โอ้โห
กำจัด DNA ของไวรัสจนหมดสิ้นได้ผมเลยอยากย้ำว่า
อืม
ท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยท่านยกตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยโหผมชื่นใจมากว่าท่านมองเห็นว่าเอาอาหารมาเป็นยาได้ครับ
ครับ อืมโอ้
แล้วก็มีตัวต่อไปนะฮะสมอไทยนะครับให้ส่งต่อไปดูนิดหนึ่งสมอไทยเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการลดน้ำตาลในเลือด
ครับ อืม
ต้านเชื้อไวรัส ต้านเชื้อไวรัส
อันนี้ฤทธิ์ของเขาเลย
ใช่ครับและกำจัดไขมันออกจากร่างกายนะครับ
อืม
ในตำยาในตำราเนี่ยของสรรพคุณของตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่าสามารถไปแก้สามฤดูนะฮะปิตตะวาตะและเสมหะในกองธาตุฤดูอายุและกองสมุฏฐานนะครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าตัวมันเองเนี่ยไปช่วยลดความร้อนในร่างกายนะครับรักษาสมดุลธาตุเป็นยาอายุวัฒนะ นี่คร่าวๆนะครับนี่ผมเอาลงมาที่คร่าวๆเป็นตัวขับล้างพิษโดยเฉพาะระบบทางเดินอาหาร ระบบเลือดนะครับมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระแก้ท้องผูกลดระดับไขมันในเลือดมีฤทธิ์ในการต้านแบคทีเรียไวรัสและลดการอักเสบในช่องปากได้ครับ
อืม โอ้นี่ผมมองดูสรรพคุณเนี่ยจริงๆแล้ว ผมมองมันสำคัญมากไม่จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องมีโควิดก็จำเป็นที่จะต้องทานเลยนะ
ผมใช้คำว่าพระพุทธเจ้าท่านสุดยอดมากครับ
อันนี้
ท่านให้เอา เอาจตุพราธิกะ
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีมะขามป้อม
ครับ
สมอพิเภก
ครับ
สมอไทย3ตัวนี้ก็เรียกตรีพลา
ครับ
แต่ถ้าเติมสมอเทศเข้าไปเขาเรียกจตุพราธิกะ
อืม
อันนี้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสมัยก่อนเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านให้เอาทั้ง4ตัวเนี้ยนะครับให้ภิกษุเอาไปฉันแต่ก่อนฉันทำไงรู้ไหมฮะเอาไปดองโดยใช้น้ำปัสสาวะดองครับ
ครับ อืมน้ำมูดมูดคูด
น้ำบูดคูดเอาน้ำปัสสาวะไปดอง
ครับ
เป็นระยะเวลาประมาณ 3-6 เดือนแล้วค่อยเอามาฉันนะครับ
ครับ
ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ
อืม
มันสามารถเขาเรียกว่าเป็นตัวรู้ปิดรู้เปิดธาตุ
อืม
ปรับสมดุลในธาตุมันสุดยอดมากเลย
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ สมัยพระพุทธกาลเนี่ยนักวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆในอะไรไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีใช้คำว่าไม่มีแต่
ไม่มี
เป็นอะไรที่ณปัจจุบันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็มาตรวจสอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลลัพธ์ในของจตุพราธิกะ
และมีผลงานวิจัยนะครับ
นะครับ ครับ
ของในประเทศไทยอย่างเดียวก่อนไม่พอนะครับของต่างประเทศเยอะแยะหมดเลยแล้วทางของทางอเมริกา
อืม ครับ
อินเดียไป จดสิทธิบัตรเกี่ยวกับจตุพราธิกะตรีพลามะขามป้อมโอ้โหเต็มไปหมดเลยแต่ประเทศไทยเราอายุรเวทไทยไม่เคยเอาพวกนี้มาใช้ให้มันแบบ
อืม อืมเสียดายอะ
เต็มที่เลยเสียดายครับเสียดายครับ
ของไทยก็มีดี
สุดยอดมาก
นะฮะของไทยตำรับไทยอะไรต่างๆที่เป็นโบราณโบราณสำหรับคนไทยเนี่ยผมว่า
ครับ
มันคือสุดยอดตัวหนึ่งเลย
แล้วดูงานวิจัยเลยนะครับ
อืม
จากงานวิจัยให้น้องส่งเข้าไปเลยครับภาพ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไล่อ่านนั่งไล่ตอบให้นะฮะถ้าใครมีคำถามถามเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมาอ่านให้ทีหลังนะครับถามเข้ามาได้เลยครับ
ครับ มีงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการศึกษาทางเภสัชวิทยาเนี่ยพบว่าตรีผลาเนี่ย
ครับ
นะครับมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงมาก 17-63% จัดเป็นยาอายุวัฒนะที่ดีมากและผลจากการทดลองในสัตว์ทดลองเนี่ยอาหารเสริมตรีผลาเนี่ยเพราะว่า ระยะสั้นเนี่ยลดการเกิดเนื้องอกได้ถึง 77%
เยอะมาก
นะครับ ส่วนการระยะยาวเนี่ยลดลงถึง 66% และ 62% เนี่ย เขาบอกว่าตรีผลามีฤทธิ์มากกว่าสมุนไพรเดี่ยวแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นเราจะกินมะขามป้อมตัวเดียว
ไม่ได้ผล
ได้ผลแต่น้อยกว่า
แต่น้อยกว่า อ่า
อยากกินสมอไทยตัวเดียวก็ได้ผลแต่น้อยกว่า
อืม ครับ
นะครับสมอพิเภกตัวเดียวแต่น้อยกว่านะครับ
อืม
และดูผลงานวิจัยนะครับผลงานวิจัยของสถาบันนะครับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
อ่ะมาดูฮะ มหิดล ครับผม
นะครับเขาบอกตรีผลาเนี่ย มีสรรพคุณนะครับช่วยเสริมภูมิต้านทาน
ครับผม
เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นหวัดบ่อยนะครับ
อืม
และยังมีสรรพคุณยับยั้งและต้านเซลล์มะเร็งได้
ครับผม
ผู้ที่เป็นหวัดบ่อยเห็นไหมฮะไปเสริมภูมิคุ้มกันน่ะ
อืม
ช่วงนี้มันระบาดหนักเนี่ยเราก็ควรจะเอาพวกนี้ไปช่วย
อืม
ที่ไองานวิจัยเนี่ยเยอะแยะหมดเลยสรรพคุณของตรีผลาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าภูมิคุ้มกันอย่างเดียว
ครับ
มันช่วยต้านมะเร็งดูนะฮะคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัย
ครับ
เชียงใหม่นะครับลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งสามารถกำจัดโลหะหนักนะครับตะกั่ว
เชียงใหม่ครับ ประหลอด
ปรอทยาฆ่าแมลงปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย
อืมหืม
กรดด่างในร่างกายเท่ากับว่าตอนนี้ถ้าร่างกายเราเนี่ยไปกินอาหารที่เป็นจังฟู้ดเยอะจะกินตัวนี้
กดเยอะ
เข้าไปช่วยครับ
อืม
ปรับความเป็นกรดเป็นด่างได้
อืม
ทำให้ร่างกายมีภูมินะครับ
ครับผม
คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับได้แก่มะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งไข่มะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านม
ครับ
นะครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ช่วยลดไขมันในเลือดนะครับ
อืมหืม
ไตรกลีเซอไรด์ให้ลดลงได้
ครับ
LDL นะครับที่สูงให้มันลงมาได้นะครับและก็เพิ่ม HDL โดยไม่มีอันตรายต่อร่างกายลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย
มีเหตุผลที่ยังไม่กินไหมฮะ
ไม่มีเหตุผลเลยครับ คนไทยต้องกินครับแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมใช้คำว่าโอ้ง่ายมากง่ายมากวิธีการกินเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องรายละเอียดตรงนี้เรื่องวิธีการทำและวิธีการกินเข้าไปให้ดูนะครับ
กินยากไหม อ่ะ โอ้ดีครับผม อืม
ดูหน้าต่อไปนะฮะเป็นงานวิจัยจากต่างประเทศ
ครับผม
คือวันนี้ผมไม่ได้พูดเต็มชั่วโมงแต่ผมพูดแบบว่า
ครับ แหมเดี๋ยวก็ลากถึงชั่วโมงผมรู้ไงบอกว่าจะไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงถึงทุกที
ไม่ถึงวันนี้ผมไม่ถึงว่าผม คืออยากจะมาคือตอนนี้มันมีเรื่องเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องโควิด
ครับครับอืม อืม
ทำไงเราป้องกันโควิดได้ผมก็เลยอยากเอาเรื่องนี้
ครับ
อยากมาแบ่งปันอยากมาบอกกล่าวนะครับ
อ่า อ่า อืม
มีงานวิจัยของต่างประเทศนะครับ จากวารสารต่างประเทศนะครับ ยกตัวอย่างมี2เรื่องด้วยกันนะครับ
มาครับภาพมาแล้ว
ภาพมาแล้วนะครับ
ครับ
ดูนะฮะตรีผลามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบต้านไขมันในเลือดสูงและต้านมะเร็งนะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดใน PowerPoint นะครับ
ครับผม
แล้วก็สรุปได้ว่าตรีผลาปลอดภัยในคนสุขภาพดีและเพิ่ม HDL ไขมันดีและลดน้ำตาลในเลือดนะครับ
อื ม